ทุกคนค่ะเติ้ลมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบ ถ้าใครติดตามคลิปหรือว่าเข้ามาดูไลฟ์บ่อยๆค่ะจะเห็นว่ามี account หนึ่งที่ ชอบเข้ามาเม้น แบบไม่มีเหตุผลแล้วก็ ดูไม่ค่อยปกติ และพฤติกรรมหนึ่งที่เติ้ลรู้สึกว่าเขาไม่ควรจะทำเลยอะก็คือ นอกจากเขาจะก่อกวนที่ account เติ้ลแล้วอะค่ะเขายัง add ไปยังแบบเพื่อนๆผู้ติดตามญาติพี่น้อง แล้วก็ไป ปล่อยข้อมูลที่ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัว หรือข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงหลายๆอย่างนะคะ เอ่อหลายคนก็จะได้มีการทักมาถามว่ารู้จักเขาไหม ก็จะขอแจ้งนะคะเผื่อใครยังแบบไม่ได้ทักมาหรือทักมาแล้วเติ้ลไม่เห็นข้อความเติ้ลไม่รู้จักเขา เขาตามมานานแล้วซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะเวลาคนคนตามเติ้ลนะคะเติ้ล ถือว่าตัวเองอะเปิด สาธารณะเป็น Public ดังนั้นอะมันเป็นสิทธิ์ของคนดูที่จะคอมเมนต์อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบก็ตาม แต่ ถ้าเขารังควานคนอื่นที่นอกเหนือไปจากเราอะค่ะ เบื้องต้นก็คือเติ้ลต้องเติ้ลจะบล็อกทันทีอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันล้ำเส้นนะคะ มากไปกว่านั้นก็คือเช่นเวลาเติ้ลเข้าไปในไลฟ์คนอื่นๆเขาก็จะตามมาคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยเติ้ลก็รู้สึกว่าล้ำเส้นเหมือนกันนะคะไม่ควรทำ มันไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวของเราแต่มันเป็นพื้นที่ของคนอื่น อื่นๆที่ทุกคนอาจจะไม่ทราบ เขาได้เอาเบอร์เติ้ลนะคะไปปล่อยให้คนนู้นคนนี้บางทีก็มีคนโทรมาว่า ไลฟ์อยู่ได้เบอร์มาจาก คนนั้นแล้วก็เลยโทรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าเราไม่สะดวกคุย เขาบอกไม่จริงนะแบบสะดวกแหละอะไรเงี้ยเออแบบท่าทางล้อเลียนเหมือนแบบอยากจะปั่นยอดให้ไลฟ์ของตัวเองซึ่งเรารู้สึกว่า ด้อยแบบไม่ เราเรียกว่าอะไรดูไม่มีคุณค่าดูแบบ ไม่รู้ทำไปทำไมเหมือนไม่มีไม่มีของในตัวจะโชว์แล้วต้องมาหายอดจากคนอื่นคือหลายอย่างอะบางทีก็เอาไปขอซื้อ รถขอซื้ออสังหา ก็จะมีหลายๆที่อะค่ะโทรมา ซึ่งถามว่าทำไมเรารู้ เพราะว่าเบอร์ส่วนตัวอันเนี้ยเมื่อหลายปีก่อนอะประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วคือต้นเคยโดนโรคจิตรังควานหนักมากๆมาก่อนนะคะแบบ ทั้งที่ทำงานที่บ้าน ที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย <coughs> ก็เลยหายไปจากโซเชียลช่วงหนึ่งเออแล้วก็พอเขาหายไป สักปีสองปีอะไรเงี้ยค่ะต้นก็เริ่มกลับมาทำคลิปอะไรเงี้ย ก็เจอคนใหม่อีกในรูปแบบคล้ายๆเดิม ซึ่งน้องน้องคนนั้น ไม่รู้ว่าทำไปแล้วแบบ ต้องการอะไรแต่แต่ก็รู้แหละ คือถ้าเขาคิดได้เขาคงไม่ทำตั้งแต่แรก ทีเนี้ย ต้องบอกว่าในมุมเติ้ลเองอะส่วนตัวแล้วไม่ ถามว่ามันกระทบจิตใจไหมมันก็ไม่ขนาดนั้น แต่รู้สึกรำคาญ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมัน based on ว่าทุกคนคลิปที่เติ้ลทำทั้งหมด ไม่มีอะไรได้เงินสักบาทนะคะ คือเราแค่รู้สึกว่า เรา หาเพื่อนอะไรเงี้ย หาเพื่อนคุยถกเถียงทั่วไป ไม่ได้ไม่ได้เอามาหารายได้อะไร ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำ ไม่ทำก็ได้ ไม่ทำแบบหายไปเลยก็ได้ ถ้าสมมติถึงจุดจุดหนึ่งที่รู้สึกว่า ไม่ไหวจะทน ก็อาจจะปิด account ทิ้งอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรน่าเสียดาย เพราะว่าไม่ได้เงินสักบาท เออ ก็มาเตือนที่มาทำคลิปนี้คือจะมาบอกทุกคนว่าถ้าเขาทักไปก็บล็อกได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย แล้วก็ ส่วนตัวถ้ามันหนักจริงๆอะไรเงี้ย มันหนักจริงๆ คือสำหรับเติ้ลมันไม่หนักนะคะ แต่ว่ามันมันรบกวนแบบ เพื่อนเรา มันรบกวนญาติเรา มันรบกวนครอบครัวเรา มันรบกวนผู้ติดตามของเราอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบ หยุดทำหรือไม่ก็ปรับให้เขาเป็น private อะไรเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนั้น ใครเจอก็บอกบอกไปนะ